สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชม Toyota Vios นะครับตัวนี้น่าจะเป็น ตัวโฉมเก่านะครับใส่เป็นล้อ Cosmic นะครับรัดด้วยยาง Hero R111 19555 นะครับ ตัวนี้เป็นลาย Hero นะครับเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับล้อจะเป็นล้อแท้ Cosmic นะครับ เป็นรุ่น Type G นะขอบ 15 กว้าง7 off 35 นะครับผมคันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดนะสเปคเดิมเลยนะครับที่เราเห็นยางจะเป็น 19555 นะครับ ความสูงเดิมนะครับชุดแต่งเดิมเดิมทุกอย่างเลยนะครับสเปคนี้ล้อไม่ล้นนะครับ ล้อด้านหลังจะไม่ล้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูความสูงด้านหน้านะครับ ความสูงเดิมด้านหน้าเดี๋ยวผมจะใช้มือสอดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ที่ผมลองสอดดูอยู่ที่ประมาณ4นิ้วมือเลยนะครับ4นิ้วมือผมนะครับสามารถ โหลด strut โหลดสปริงได้ทั้งหมดเลยนะครับสเต็ปนี้ จะแต่งยังไงก็ได้นะครับความสูงขนาดนี้ ในส่วนด้านหลังนะครับตอนนี้ทำการบรรทุกล้อเดิมเข้าไปแล้วนะครับอาจจะ เอาจริงความสูงมันก็อยู่ประมาณ4นิ้วมือเดิมนะครับแต่ตอนนี้ผมบรรทุกล้อเดิมเข้าไปน่าจะอยู่ประมาณ3นิ้วมือแล้ว มันเตี้ยลงมานะครับ ล้อหลังจะเป็นประมาณนี้ ตรงโดยรวมประมาณนี้นะครับล้อไม่ล้นนะ ทั้งหน้าและหลังนะครับเป็นกว้าง7 off 35นะครับเป็นล้อแท้ Cosmic ล้อพร้อมยางชุดนี้อยู่ 18,500 บาทนะครับ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อใกล้ๆนะครับตอนนี้ให้ดูรอบตัวเลยนะครับ โอเคเราไปดูกันต่อที่ตัวล้อนะครับ ตัวล้อจะเป็น Cosmic Type G นะครับผมเป็นสเปคขอบ 15 กว้าง7 off 35 นะครับ รัดด้วยยาง Hero Raiden R11 นะครับเป็น 19555 นะครับ 15 ตัวนี้เป็นสีดำเงาทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็มีการ milling ขอบนะครับนี่เห็นไหม milling ขอบล้อนะครับแล้วก็ขอบจะเป็นขอบ กลึงเงานะ เป็นขอบกลึงเงาก้านยกนิดนึงนะครับหลบเบรกนะ แต่พอใส่เป็นโตโยต้าปุ๊บกลายเป็นไม่หลบเบรกนะครับติดนะครับเมื่อกี้ใส่ฝาครอบเบรกเข้าไปติดนะ มันชิดมากๆเลยนะครับ แล้วก็มิติของตัวออฟเซ็ตตัวนี้นะครับจะอยู่ประมาณ1นิ้วครึ่งเลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้ออกมานะครับ1นิ้วขึ้นเป็นสเต็ป2ชั้นนะครับ มีปั๊ม Cosmic แท้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็มีฝากลางให้นะ ใส่กับโตโยต้าได้เลยนะครับเดือยสูงๆก็ใส่ได้เลยนะครับ เป็นรุ่นนะครับนี่ Type G นะ ยางจะเป็นไรเดนนะครับ เป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ R1111 นะครับ 19555 นะ ตัวนี้ tread wear อยู่ที่ 180 นะครับ ดอกยางจะเป็นลายปลาหมึกนะ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ค่า tread wear ต่ำมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนึบมากๆเลยนะครับ 19555 ใส่กับล้อกว้าง 7 จะอยู่ทรงประมาณนี้นะครับ แก้มจะค่อนข้างตรงนะครับ มิติสวยครับ โอเค ไปดูกันที่ต่อที่ตัวรถนะครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อสไตล์นี้ใส่กับได้รถทุกรุ่นนะครับ ล้อไม่ล้นนะ ย้ำว่าล้อไม่ล้นนะครับ ใส่ได้กับทุกรุ่น Honda City Jazz Vios Altis ยาเอ้ย Altis ไม่ได้ Yaris ได้นะครับ Suzuki Swift Nissan March ใส่ได้หมดเลยนะ สอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ